สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นส่วนเนื้อหาวันนะนะครับ จะออกขาวอมเหลือง ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ องค์นี้สันนิษฐานนะครับ น่าจะไม่ลงกรุบางขุนพรหมหรืออาจจะวางไว้บนขื่อกระดูกงูโครงสร้างภายในกรุนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางคล้ายเส้นด้ายนะครับ อ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนะครับ มองตรงๆนะครับ พระเกศนี่จะเรียวยาวแทงทะลุซุ้มนะครับ พระพักตร์นี่น่าจะเป็นพระพักตร์รูปไข่นะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยก การวางมือหรือการทิ้งตัวของลำแขนลักษณะจะกว้างออกนะครับ ส่วนหน้าอกถ้ามองตรงๆคล้ายๆกับเป็นอกกระบอกลงมาเลยนะครับ ส่วนฐานทั้ง3ชั้นคมสันลึกเด่นชัดเจนลักษณะคล้ายๆกับเส้นด้ายเลยนะครับ แต่แคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี้ครับ ลักษณะจะเป็นขั้นกระไดหรือจะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับ ด้านข้าง ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ รอยแตกรอยแยกนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกเล็กน้อยนะครับ เราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับคราบฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระ พื้นผิวพระส่วนใหญ่นี่จะแตกลานด้านข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับด้านข้างนี้ด้านนะครับร่องรอยการยุบตัวร่องรอยการตอกตัดบังคับแม่พิมพ์นะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับตะแคงดูองค์พระนะครับคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับถ้าตะแคงดูนี่พระพักตร์นี่จะมีหน้ามีตานะครับสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวยาวแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับด้านบนเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะหนาใหญ่นี่ปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านล่างร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกลานนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเป็นก้อนเม็ดกลมๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับส่วนพระเกศสังเกตดีๆนะครับจะเรียวยาวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับพระพักนี่ก็น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับถ้าลงกล้องนี่มองลักษณะคล้ายๆกับผลมะตูมนะครับลำคอนี่ก็จะเส้นเป็นเส้นบางๆเลยนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็ยกขึ้นเล็กน้อย ส่วนหน้าอกนี่เป็นอกกระบอกนะครับสังเกตเห็นการวางมือการวางแขนนะครับลำแขนนี่ลักษณะคล้ายๆจะเป็นเส้นด้ายก็จะกว้างออกใหญ่นะครับการประสานมือนี่เห็นเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นร่องแขนนะครับจะลึกนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระส่วนการวางมืออีกด้านนะครับหรือการทิ้งตัวของลำแขนอีกด้านนะครับลักษณะจะทิ้งออกกว้างๆแล้วก็จะหักศอกลงมานะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เส้นฐานทั้ง3เส้นนี่ลักษณะคล้ายๆกับเป็น เส้นด้ายเลยนะครับมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวคราบฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยาก ให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนสะสมนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุบางๆนะครับ องค์นี้สันนิษฐานนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานน่าจะวางไว้บนขื่อกระดูกงู โครงสร้างภายในกุนะครับ หรืออีกประเด็นในข้อสันนิษฐานนะครับ องค์นี้น่าจะไม่ลงกุนะครับ สภาพเก็บนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิด พิจารณาและแยกแยะตามนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่ก้อนเคืองๆใหญ่ๆ คราบขี้กรุบางๆเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้หรือจะเป็นการ แนะนำแนวทางในการลงกล้องนะครับ ผมลงกล้องเบลอไปหรือว่าเร็วไปนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านติติงมานะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กุด้านข้างนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ รอยแตกรอยแยกนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ด เล็กๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านหลัง พยายามปรับมุมกล้องให้ดีนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุบางๆนะครับ ด้านหลังโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เนื้อหาวันนะค่อนข้างไปทางวัดระฆังนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับคราบขี้กรุบางๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว รอยแตกลานบนพื้นผิวพระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ รอยแตกรอยแยกคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ด้านข้างนี้ด้านนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมในรอยแตกลานนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ ด้านบนเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนะครับ ด้านข้างนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านล่าง เห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านยามค่ำครับ